ขุดไม่เลิก มันมีอะไรข้างในกันวะขุดกันจังเนี่ยนะ มันไหม ฮะมันไหม ขุดกันเนี่ยมันไหมครับ สนุกตรงไหนเอาโค้งลงเหรอลูก มาดูซี่ขุดก่อนดูซี่ขุดเลยถามซี่ที่ขุดเลย จะร้องทำไมล่ะขุดไปสิใครว่าอะไรล่ะขุดไปสิ เอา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 แยกขุดเอาแยกกัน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 ขุดเอาเอาคนละอันคนละอันคนละอันเอาเอาท่าเดียวกัน ขุดท่าเดียวกันเลย เอาเอาท่าเดียวกันเอาโคกเอาซี่เหนื่อยเอาโคกมาเอาเอาโคกขุดต่อ ถ้าขาดมาที่มือใครนะคนนั้นซวยอ่ะบอกคำเดียว นะบอกคำเดียวถ้าเกิดมีนิ้วใครจิกเข้าไปในเนื้อได้นะโดนคนนั้นคนเดียวเลยคนอื่นไม่เกี่ยวเลย อืมอืมอืมเอาแล้วก็ยักษ์ครับสิ เอาแยกไม่ไหวละ